ฮัลโหลทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับ อยู่ในเกม Zone four Thailand เช่นเคยนะครับผมทุกคน คลิปวันนี้นะครับผมก็คือรีวิวเซตคริสต์มาสนะครับผมหรือซานต้านะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครั้งหนึ่ง มีคนร้องขอเข้ามานะ แต่ตอนตอนที่ผมรีวิวอะเป็นเซต Legend นะ อันนี้เป็น Ultimate นะครับทุกคน Ultimate นะครับผมถาวรนะครับ ซึ่งไม่มีแก้วแล้วก็ไม่ได้ตีบวกอะไรเลยนะครับ ส่วน normal นะครับผมเป็น Iron Man ครับผมเช่นเคยครับ เพราะว่าต้องใส่ stat เข้าไปนะครับ Iron Man นี่คือ stat สิบ เค นะ เอาโดนไมค์โทษทีครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม stat นะครับฮิตนะครับผมหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ส่วน special แปดพันเก้านะทุกคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ส่วน Defense ก็ประมาณเดียวกันนะทุกคน เอช พี ก็ สองพัน สองหมื่น สองหมื่นสี่ แปดพัน เอ้ย แปดร้อย เออ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ โอ้อาจจะดูงงๆงวยๆหน่อยนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สี่สิบนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้นอน <laughs> ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งตื่นนะ ผมยังไม่ได้นอนนะครับ ก็ทำคลิปไว้ก่อน ค่อยลงตอนเช้าค่อยตัดนะครับ แล้วก็ลงตอนเย็นนะครับ โอเคนะ เอส พี ครับ หมื่นสี่พัน ครับผม Critical นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ส่วน Crit Damage นี่น้อยมากนะครับ หนึ่งร้อย นี่ถือว่าน้อยนะ ต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ up อ่ะ ถึงจะถือว่าเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เช่นเคยครับผมจะลงดันให้ทุกคนดูรีวิวเป็นแนวทางแล้วกันนะ ใครที่อยากเล่นเซตคริสต์มาสนะผมหรือเซตซานต้านะครับผมก็ไปตามหาซื้อกันได้นะ เพราะว่าในเซิร์ฟไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีเลยจริงๆนะครับ ส่วน Legend นี่นะ Legend เมื่อก่อนเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้แล้ว ส่วน Ultimate เนี่ยก็เห็นประมาณคนสองคนแหละนะครับ ซึ่งผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมีบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย <laughs> นะครับผมมีเวลาแค่ทำคลิปนะครับ ก็ทำคลิปให้ทุกคนดูนะสำหรับคนที่ขอเข้ามาว่าอยากให้รีวิวเซตอะไรนะครับ อยากให้เปิดไข่อะไร อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะ ส่วนคลิปสอนตีอร้อยหรืออเก้าสิบเนี่ยรอก่อนนะครับ ตอนนี้คือ M ไม่มีนะ มีแค่สอง สองร้อย เค ก็ผมจะพยายามหาตังมานะครับผม โอเค มาเรามาเริ่มที่ไชน่าดีกว่า เรามาเล่นที่ไชน่าดีกว่า เป็นเซตซานต้านะทุกคน ถ้าลงดันแดงอะผมมองว่ามันไม่ไหวนะ เพราะว่าดูจาก Critical Damage นะครับ คือไม่ไหวจริงครับ เดี๋ยวผมจะลงลงให้ดูแล้วกันนะทุกคน ถ้าเล่น พี วี พี ตอนนี้คือไม่ไม่น่ามีคนเล่นอ่ะ จะตีห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูแล้วกันนะ สักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดันแดงใช้เอ่อเซตซานต้านะครับ เนี่ยมันจะคว้างไปข้างหน้านะทุกคน ข้างหลังจะไม่โดนนะ เนี่ยมันจะคว้างไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมไม่ตายเลย ไม่ตายเลยนะทุกคน ดูดิ ขนาดสมุนตัวนี้ยังไม่ตายอ่ะ ดูดิ มันสุดไหมล่ะ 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 สุดไหมล่ะ ตูม เรียบร้อยครับ ต้อง E สองครั้งนะทุกคนถึงจะตายนะ เออ ต้อง E ถึงสองครั้งเลยนะ มานงมานานี่ก็ไม่มีแล้วตอนนี้ เอ้ย what the fuck คืออะไรครับเนี่ย ทำไม lag อะ ผมไม่เล่นนานมากนะทุกคน ผมไม่ค่อยเล่นเลยนะครับ อุ้ย ทำไมมัน lag อะ หมดสนุกแล้วเนี่ย หมดสนุกแล้วเนี่ย what the fuck ทำไมมันเป็นขนาดนี้ ทำไมเซิร์ฟเป็นขนาดนี้ครับ ตอนนี้ตีสี่นะ ตีสี่สี่สิบจะตีห้าแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปรีวิวเซตอะไรหรือคลิปอะไรนะ เกี่ยวกับ Zone Four นะ เกมนี้นะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะทุกคน คือข้างหลังจะไม่โดนนะทุกคน มันจะโดนแค่ข้างหน้านะ เนี่ยเห็นไหมเราถ้าเราขว้างแบบมั่วๆนะครับ มันจะเป็นการขว้าง อ่า ไอ้นี่นะครับผม ขว้างต้นคริสต์มาสนะครับ ใกล้ๆก็โดนนะ แต่ข้างหลังจะไม่โดนนะ นี่คือข้อเสียครับของเซตคริสต์มาสนะครับ ใครที่อยากซื้อมาเล่นนะครับผมก็ลองไปตามหาซื้อดูนะทุกคน ผมว่ามันค่อนข้าง work นะสำหรับถ่ายลงดันงบน้อยนะ เพราะว่างบที่ใช้เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะทุกคน skill ที่ผมใช้ตอนนี้ก็ เป็นบวกเจ็ดบวกแปดนะ E E น่าจะบวกเก้าผมจำไม่ได้อะ <laughs> ผมไม่ได้เข้า ไอ ดี นานมากครับทุกคน อุ้ย ระเบิดบ่อยจังน้อง โอ้โห What the fuck หนึ่งนาทีแล้วเหรอวะ ไวจังวะ โอเค ปัดตัวนี้ออกไปก่อน ตัวนี้จัดการง่ายอยู่ โอเค เรียบร้อยอ่าเหลือตัวหนึ่ง เราอีรัวๆเลย ไม่ต้องไปกลัวครับผม เพราะว่าเราเตะ เราเตะแล้วเราก็ได้มานามาคืนแล้วนะครับ เตะทีเดียว ลงดันแดงไม่น่าจะไหวนะ เพราะว่าคีน้อยเกินครับผม คีแค่ร้อยเดียวนะ คี damage อะไม่ใช่ critical นะ คี damage ร้อยเดียวครับ น้อยมาก โอ้โห ยับยับเลยไอเวนเอ้ย ขอเตะหน่อยเพื่อน โอเค โอเค เรียบร้อยเหลือตัวเดียวเฮ้ย what the fuck อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ซื้อมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน ฮะ เป็นขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน โอเค เดี๋ยวตัวเดียว เอ้า คว้างไปทำไมทางนั้นอะ เฮ้ย ตัวนี้ตายแล้วเหลือตัวเดียว โอเค หูสามนาทีเลยนะ กว่าจะถึง ผ่านไปสามนาทีครับ กว่าจะถึงบอส ไม่รู้ว่าจะได้ S หรือเปล่านะทุกคน คีย์ร้อยเดียวเนี่ย ถ้าได้ S ผม ผมมองว่ามัน ใช้ได้เลยนะ <laughs> คีย์ damage แค่ร้อยเดียวอะถ้าถึงระดับ S อะ ถ้าได้ระดับ S อะผมมองว่ามันโคตร perfect เลยอะ เราต้องเคลียร์สมุน อุ้ย เราต้องเคลียร์สมุนก่อนนะทุกคน อุ้ยจะคว้างมาทำไมทางนี้ สายลงดันนะผมผมแนะนำนะเก็บของทุกอย่างให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนินจงนินจาขยะดันอะควรเก็บให้หมดนะทุกคนเพราะว่ามันมีราคาหมดเลยเซิร์ฟนี้นะครับ อุ้ยจะสี่นาทีแล้วเพื่อน อุ้ยเซิร์ฟก็ lag เอ้ยอะไรวะน่ะ เซิร์ฟเป็นขนาดนี้เหรอทุกวันเนี้ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดเพื่อน ยอดเพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โดนตบ ตายไปดิ โอ้โห ถ้าคีร้อยห้าสิบนี่คือทีเดียวน่าจะตายอยู่นะทุกคน แต่นี่มันคี damage แค่ร้อยเดียวนะ โหเสือกไม่เสือกไม่โดนหัวหน้า โอเค หมดแล้ว ตัวสุดท้าย โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย ได้ S เฉยเหรอ ถามจริง เฮ้ย ได้ระดับ S เฉยทุกคน คีร้อยเดียวนะ ก็อย่างว่า stat สิบ เค เนาะ ตีตั้งหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ด แต่เซิร์ฟหน่วงมากนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเน็ตหรือเป็นเพราะเซิร์ฟนะเนี่ยเล่นเล่นจบถ้าไม่ได้ใช้คูณ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ สองหมื่นเก้าพัน นะทุกคน ตอนนี้บัตรแดงไม่รู้ว่าชุดหนึ่งเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณเท่าเดิมปะชุดละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบ ประมาณนี้ปะผมเห็นช่วงหนึ่งที่เขาโพสต์ขายในกลุ่มอะชุดละสามสิบห้าบาทถูกมาก ซึ่งตอนนั้นผมไม่มีเวลาเล่น มันแจ้งเตือนขึ้นมาพอดีนะครับ ชุดหนึ่งนะหนึ่งร้อยใบ สามสิบห้าบาท คือถูกมากครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงดันอันนี้ต่อนะครับ ดันเกรฟนะ ลองดูดันสี่ครับ ดันสี่น่าจะง่ายอ่ะ อุ้ยแต่ช้ามาก เซิร์ฟเป็นไรวะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ทุกคน เฮ้ย เซิร์ฟมันขนาดนี้เลยเหรอ มัน lag ขนาดนี้เลยเหรอทุกคน What the fuck อะไรวะน่ะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูดิ ดูดิทุกคน ช้ามาก เซิร์ฟช้ามาก อะไรวะน่ะ เซิร์ฟ lag มากครับ อุ้ย ทีเดียวตายอยู่นะ ขนาดคี damage แค่ร้อยเดียวนะ เอาเรื่องอยู่ ที่จริงอะถ้าคีแบบคี damage เยอะๆอะที่จริงอะผมเคยทำได้ประมาณสิบวินะ สิบวิก็ผ่านมาด่านนี้แล้วอะ ด่านเกรฟสี่นะ ใครอยากสรรหามาใช้นะครับผมก็ไปตามหาดูนะ ซึ่งตอนนี้ก็ทั้งแชมป์ทั้งไอ้นี่ก็รู้สึกว่าจะหายากขึ้นอยู่นะทุกคน เอ้าจะคว้างมาทางหลังข้างหลังทำไมวะน่ะ โอเค ทีเดียวไม่ตายครับ อุ้ย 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 โดนหอก โดนหอก โอ้โห what the fuck ถามจริง โดนหอกสองทีครับ โดนทีเดียวไม่ตายนะ ปกติโดนทีเดียวก็ตายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลงอีกรอบแล้วกัน เอาใหม่แก้มือ เนี่ยว่าแล้วมันต้องคว้างมาข้างหลัง ไอ้บ้าเอ้ย เรียบร้อยไปดีไอ้น้อง เรียบร้อยไปดีน้อง อู้ทีเดียวครับ สุดยอด กล้วยทอดสองถุง สิบหกวิครับ ครั้งนี้ได้สิบหกวินะ โอ้โห เสียงเริ่มแหบแล้วทุกคน <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยอะ ต้องทำคลิปให้ทุกคนดูเดี๋ยวคน คนดูคิดถึง คนดูทวงคลิปบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ ไม่ใช่แล้วหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเล่น ไม่ค่อยแบบ ส่วนมากผมเปิดขุดทิ้งไว้นะ แล้วก็มีเรียนทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรอื่นๆนะ มีทรงมีสอบด้วย อาทิตย์หน้าก็จะมีสอบแล้วนะทุกคน อาทิตย์หน้าคืออาทิตย์สอบผมต้อง ทำเวลา นิดนึง โอเค ขอเวลาหน่อย ขอเวลาอีกไม่นาน แปด ปีเอง อะไรวะน่ะ สุดยอดเพื่อน โอ้เตะสองทีตาย น้องยังอ่อนดอยอ่ะเพื่อน โอเค จบ น่าจะมีแบบแค่นี้แหละนะครับสำหรับเซตคริสต์มาสนะครับ ผมมองว่าข้อดีอ่ะ คือระยะใกล้มันก็โดนนะ มันขว้างไปไกลอยู่นะทุกคน มันขว้างต้นต้นคริสต์มาสอ่ะไปไกลอยู่นะ แต่ระยะใกล้ก็โดนนะ แต่เสียอย่างเดียวคือ ด้านหลังอ่ะไม่โดนนะ <laughs> ด้านหลังคือไม่ได้รับความเสียหายอะไรเพิ่มเติม แต่ด้านหน้าคือจะใกล้แค่ไหนก็โดนนะทุกคน คืออยู่ระยะประชิดเราอะแค่ไหนก็โดนนะ แต่เล่น พี วี พี ผมว่าเขาน่าจะกด คิว ทันนะ เพราะว่ามันมี delay หน่อยนิดนึง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดูแล้วทุกคนดูไปพร้อมกันนะว่ามัน delay ไปกี่วินะทุกคน กว่ามันจะขว้างต้นคริสต์มาสได้ผมมองว่ามันประมาณวิเดียวแหละนะครับ ผมว่าตรงนี้ตรงนี้ก็โดนนะ หูแหลกมาก <laughs> เมื่อกี้เหมือนภาพไปไวมาก <laughs> เลยไม่ได้ดูเลย มันนับไปกี่วิเมื่อกี้ อ้าวเป๋าเต็มเหรอ เก็บไม่ได้ด้วย โอเคไม่เป็นไร มีประมาณนี้แหละทุกคนนะสำหรับเซตเอ่อซานต้าคริสต์มาสผมว่า <laughs> เท่อยู่นะทุกคนใส่แว่นด้วย หุ่นดีมากไม่เหมือนแบบซานต้าในแบบในการ์ตูนเรื่องอื่นๆนะซานต้าแบบหนวดเคราเยอะๆ แล้วก็ รูปร่างอ้วน <laughs> มีพุงอะไรเงี้ย อันนี้แบบซิกพงซิกแพคมาเต็มครับ น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเซตคริสต์มาสนะ ถ้า Legend อ่ะ Legend มันจะไม่มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะ เหมือนหิมะเนาะ Legend จะไม่มีหิมะตกแบบนี้นะ แต่ระดับ Ultimate จะมีออร่าเป็นหิมะนะทุกคน <laughs> เสียงแหบแล้ว ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเซตคริสต์มาสนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้อยากเล่นนะครับผมก็ไปตามหาซื้อในกลุ่มดูนะเผื่อมีคนขายเซต Legend ก็เห็นมีคนขายอยู่นะ แต่ Ultimate ไม่ค่อยนะ ทั้งเซตแชมป์เหมือนกันไม่ค่อยมีคนขายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเซตคริสต์มาสนะ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผม ตอนนี้เสียงแหบมากไม่ไหวแล้วง่วงนอนแล้ว <laughs> ขอนอนก่อนนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะผมก็คอมเมนต์มานะครับ ตีบงตีบวกเปิดคงเปิดไข่นะครับรีวิวทรงรีวิวเซตนะครับผมคอมเมนต์มาเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมลาท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปไปนอนแล้ว